PerfectShot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงหัวมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว PerfectShot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงหัวมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดิ
ครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาสอนงัดปืน อะไรนะ SPAS กันนะครับ ก็ วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการวางเป้าวิธีการงัดแล้วก็ อะไรอีกหนึ่งอย่างที่พี่บอกไปในปกคลิปนะก็มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเรื่องการวางเป้าก็แบบ เหมือน RUOK นะเหมือนที่ RUOK เขาชอบวางนะวางไว้ประมาณกลางๆตัวแบบนี้นะก็งัด แต่พี่ยังไม่ได้บอกเทคนิคนะหรอกเดี๋ยวพี่จะไปสอนเทคนิคงัดเลยละกัน โอเคเทคนิคแรกก็คือการลากขึ้นแบบนี้นะ เทคนิคที่2ก็เป็นตัว J อย่างนี้นะเทคนิคที่3ก็ ลงขึ้นนะโอเคปะ ใช้3เทคนิคนี้ประยุกต์ใช้ในการเล่นหรือการ เจอสถานการณ์ต่างๆนะเดี๋ยวพี่จะไปสอนในฟรีสไตล์เลยละกันโอเคไปเจอกันในฟรีสไตล์จุ๊บ โอเคนะทุกคนตอนนี้พี่ก็ทำการปิดเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่หาตัวแล้วก็ ใช้3เทคนิคนี้ให้ดูแล้วกันโอเคพี่เจอตัวแล้วนะดูนะ เจอเทคนิค1ตัว J นะเทคนิค2งัดขึ้นนะดูนะ ดูนะเทคนิค3ก็ขึ้นลงนะ เดี๋ยวขึ้นลงโดนยากหน่อยเดี๋ยววางเป้ากัน ต้องอยู่ด้านหน้านะเพราะมันเป็นตัววิ่งนะ เดี๋ยวนะเห็นไหมเทคนิคที่อ่ะเริ่มจากเทคนิคแรกนะงัดขึ้นตรงๆเดี๋ยว นะเทคนิคแรกก็ตรงๆต้องแรงๆอะนะถ้าไม่แรงก็มันก็ขึ้นนะ เทคนิค2ก็ตัว J นะ เดี๋ยว เห็นไหมตัว J ก็อย่างนี้ ก็จะติดนะเทคนิคที่3ก็ลงขึ้น เห็นไหมทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากอายุก็วางเป้าแบบเขาวางเป้านิ่งอะนะแบบไม่ต้องรีบนะเห็นไหมทุกคน เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยโอเคปะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้ายพี่จะเปิดตั้งค่าให้ทุกคนดูนะเพื่อๆเพิ่มความดูนะครับก็ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเดี๋ยวไปเจอกันหลังการดูไฮไลท์ของพี่โจกัน
มึงกะปิมึงลอกกันหมดแต่มาสดกับกูเหรอตำนานคือกูมึงไม่ดูเหรอเป็นกูมึงดูตัวเองสัตว์ที่มึงฟังในนี้มันแค่เพลงสัตว์กูมาถึงจุดนี้แล้วกูสตาร์พอยังเย็ดแม่หน้างงไปถอดกระดอฟังไป
PerfectShot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงหัวมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว PerfectShot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงหัวมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแก๊งแก๊งกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
I'll put a little beat into you.
โอ้ย ครับทุกคนส่วนตั้งค่าของพี่ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็สามารถปรับตามกันได้เลยนะทุกคน 100 ทุกอย่างนะ โอเคป่ะ นี่ช่วยแรงปุ๊บปุ่มยิงพี่ก็ 67 นะ ก็วิ่งก็ 100 100 100 หมดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สามารถปรับตามก็ได้นะ คลิปนี้ก็ขอทุกคนช่วย save RUK จากไอเด็กเฮียอินโดด้วยนะ ก็ มีคลิปหน้าพี่จะมาอัปเดตให้ในวัน อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยแล้ว อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 10 ไลค์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บๆ